Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม DRAGON BALL Z KAKAROT นะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแนะนำให้ซื้อแบบแผ่นนะครับ มันจะมีซับไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับเจ้าตัวเกมตัวนี้เนาะ อยู่ที่ราคาประมาณ 1,200 ถึง 1,500 บาทนะสำหรับเจ้าตัวแผ่นตัวนี้เนาะส่วนในเจ้าตัวเครื่องนะท่านผู้ชมนะเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง Nintendo Switch นะครับความแรง 0.4 teraflop นะขนาดหน้าจอ 7.7 7 นิ้วนะท่านผู้ชมนะ HD Panel OLED ให้สีสันคมชัดสดใสและแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุด 5-9 ชั่วโมงเลยนะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือถอดต่อจอยได้นะ ถอดออกจอได้นะฮะ ถอดต่อจอได้นะครับเนาะท่านผู้ชมนะตัวนี้มีขาตั้งในตัวด้วยเหมาะสำหรับการเล่นหลายๆคนนะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตูดชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับเขาให้ในส่วนของ ROM ติดตัวเครื่องมาประมาณ 64 กิกนะใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะครับแนะนำให้ซื้อเจ้าตัวแบบแผ่นนะฮะท่านผู้ชมนะเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับยกเว้นอัปเดต patch เนาะ ก็ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะ10,000 ถึง 12,000 บาทศูนย์แท้ประกันศูนย์มือหนึ่งนะครับส่วนมือ 2 อยู่ที่ราคาประมาณ 7-8,000 บาทเนาะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้รันได้ประมาณ 30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม DRAGON BALL Z KAKAROT นะครับน้องๆเอาดิเอาดิ รอแป๊บหนึ่งคนดูมันกำลังโหลด Checking software มา อันนี้เราเล่นมาค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะท่านผู้ชมนะ
There, done.
เดดอน
Now then, time to check on that little rugrat.
โอเค อันนี้เราดูได้นะท่านผู้ชม นะ
Like throwing him to
หรือว่าไม่ดูก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวก เอาว่าเอาว่า ไปทีนี้มันให้ไปตามจุดนะฮะท่านผู้ชมนะ จะเปิดเสียงให้หน่อย เสียงดีมากนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนาะ อ๋อขึ้นตัวไหนวะ กดตัว R นะท่านผู้ชมนะ ZR คือนั่น โอเค
Little I still don't.
อันนี้เราต่อจาก ที่สู้กับราดิสนะ แล้วโงกุลตายนะครับพิกโกโลเลยเอาโกฮังมาฝึกนะท่านผู้ชม โอเค
Just wasting my time at this point.
เอา ให้เราไปหาแอปเปิลอย่างนั้นเหรอ
Now where can I find some?
โอเค เดี๋ยวไปหาของกินให้โกฮังก่อนนะครับคนดูนะ ลงมาครับ นี่หรือเปล่านี่ โอเคแอปเปิลอันหนึ่ง
Maybe there's some around here.
Very good.
One's probably not enough.
แป๊บนึงนะคนดูผมต้อง ตามหาแอปเปิลให้โกฮังก่อน เย้ very good
All right, this is all he's getting.
กลับไปหาโกฮังก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่เราต้องไปตามจุดตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ผมเล่นในเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชม ถ้าซื้อแบบแผ่นมันจะเป็นภาษาไทยนะฮะ มันจะมีภาษาไทยอยู่หรือว่าซื้อแบบโซนญี่ปุ่นนะท่านผู้
Looks like someone wants to die.
ชมนะ ไหน
I'm ready whenever you are.
อ้าวโหเจอตัวนี้ก่อน
Do this.
มา นี่ สวย นี่เลยครับ โอ้ นี่เป็นไงล่ะล่วง
That's all, huh?
เย่เล่นได้ประมาณ30เฟรมนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะ หันดูก่อนไปทางไหนดี ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคขึ้นด้านบนนิดนึง ถูกแล้วตรงแล้วตรงนี้แหละ <coughs> มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ ตืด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  story recap นี่มี recap ให้นะท่านผู้ชมนะ เอาว่ะโอเคกด skip ไปเลย อันนี้เรามี movie ให้เราได้ดูด้วยนะหุย เจอกับโกฮังตอนที่แปลงร่างนี่มาพระจันทร์เต็มดวง
Saiyan's true power.
โหดจัดโหดจัด
What's going on?
หุย
Brat transform into this thing!
นี่นิ้วดัชนีสักหน่อยสวยหุย skill กันแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้โหโคตรแรง โกฮังมันอันนี้พอดีนะครับคนดูมันคลั่ง กลายเป็นพระจันทร์พอดี
This point.
ปั๊บหลบครับ
Unbelievable!
ไม่อยากจะเชื่อเลย แข็งแกร่งเหลือเกิน พวกแบบ โงกุลนี่ตัดหางออกแล้วนะแต่โกฮังยังไม่ได้เอาออกนะครับท่านผู้ชมเลยแบบแปลงร่างนะครับ แปลงร่างเป็นลิงคลั่งคนดู บาก นี่ skip ครับ เรียบร้อยนะเราจัดการลงได้พอดี very nice มาจ้า อีสเคเดโอนันนันจุดโตไทยเว้ย ใครเคยดูนะ DRAGON BALL สมัยก่อนนะครับโหผมก็ชอบอันนี้ผมกลับมาเล่นอีกรอบเพราะว่าอาจารย์คนเขียนแกตุยเย่ไปแล้วนะครับคุณดูนะก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โคตรชอบสมัยก่อน ชอบจัดๆเลยนะคนดูผมพูดเลย ผมขอตั้งขาตั้งดีๆก่อนโอเค เอา อันนี้มันน่าจะเซฟอยู่นะ
I'm so hungry.
หิวอีกแล้ว โกหังแม่งขยันหิวชิบหาย ไปทีนี้ ไปด้านไหนฝั่งนี้นะ มาหาเอ้ยตัวนี้ชื่ออะไรนะนี่จำชื่อไม่ได้ยาจิโรเป้เหรอใช่ไหม <coughs> ชัวร์เลย
Excuse me?
นี่ยาจิโรเป้นะท่านผู้ชม
Yeah. Wait a second.
Yeah, my name's
Cool. I'm Yajirobe. You know, me and
ยาจิโรเป้
Man must be pretty. I know. She kept going on anyway. You know, she's
skip ไวๆครับคนดูนะ
Oh.
Well, look, so wild.
โอเค
This all right. Check it out.
มันให้เราไปทำอะไรวะ
Mr. Yajirobe said I should approach deer from behind if I want to catch them.
Survival 101 นี่เอาตัวรอดบทที่ 101หากวางใช่ไหมเดียนี่ไงเดียกวาง
Here goes. Aw, they run away if they see me.
ไปหากวางก่อนนะครับกวางอยู่ไหนเนาะนี่เนาะ นั่นหรือเปล่า
Need to
เฮ้ยยังไงยังไงเนี่ยเหมือนผมเห็นอะไร
from behind so they don't see me coming. Wow, this energy's incredible.
นี่หรือเปล่า นี่ตรงนี้ตรงนี้ ยังบินไม่ได้นะท่านผู้ชมนะตัวเรา เฮ้ยมันนี่มันลูก DRAGON BALL Z นี่หว่า นี่เราจะไปหากวางนะท่านผู้ชมนะ กระโดดไม่ขึ้นมา เว้ย ดูแมปยังไงนี่คนดูอ๋อโอเคนี่ดูแมปได้อ๋ออยู่นี่เหรอ กดซูมดูนี่ซูมยังไง กวางอยู่ตรงไหนเนาะทีนี้ มันจะมีบอกอยู่ ฟรุตที ไดโนเสาร์โอ้กวางเนี่ย DEER เนี่ย ใช่กวางเปล่าวะคนดู ครัตที เดีย อ๋อหางมารอดนี่เรามาตกปลาสักหน่อยนะคนดูนะ นี่หย่อนเลยครับ
I'll do what I can.
เอาดีเอาดีล่อปลาก่อนนะครับ มา สวบเลย นี่ นี่เลยครับเป็นไงล่ะ เย้
I did my best.
ไอตัวอะไรนี่ ในปลายักษ์นะท่านผู้ชมนะ
All right! I actually caught a
แต่ผมต้องขึ้นไปเอาของไปหาพวกต้นไม้พวกนี้แน่นอนเลยนะ เฮ้ย ไหนเมื่อกี้นี่เหมือนเห็นต้องไปจับพวกมังกรอะไรพวกนี้หรือเปล่า ต้องล่าต้องลองล่าดูนะครับคุณดูนะ นี่ไง อ๋อยิงอันนี้ได้กด Z L นะครับคุณดูนะ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ ไม่โดนเลยอะ โดนไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อต้นไม้ฝั่งนู้นนี่ไง กดไปก่อนครับคนดู โดดขึ้นไปฮะ โดดยากเหลือเกินเนาะตรงนี้
Wow, this energy's incredible!
อุ้ย นี่มันจะมีวิ่ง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 อยู่แถวนี้อยู่นะครับ โหนี่ไงกวางเจอแล้วถูกแล้วถูกแล้วเดียอยู่นี่ นี่ได้กวางแล้วตัวหนึ่ง สวย มาดิมาดิ เย้ ได้กวางสองตัวแล้ว เอาหายไปไหนหมดวะ คนดูกวางเราหายนั่นไง เอาให้โดนหน่อยดิ สวย วู้ฮู้ นี่เก็บเจ้ากวางมาแล้ว3ตัวโอเค โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม DRAGON BALL Z KAKAROT A New Power Awakened นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำคลิปสำหรับตัวแผ่นเกมตัวนี้นะผมแนะนำให้ซื้อแบบแผ่นนะครับมันจะเป็นภาษาไทยเนาะส่วนตัวเครื่องเนี่ย ก็อยู่ราคาประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทเป็นมือหนึ่งประกันศูนย์1ปีนะท่านผู้ชมนะส่วนมือสองอยู่ที่ราคามา 7,000 ถึง 8,000 นะแผ่นก็ราคาประมาณ 1,300 ถึง 1,500 บาทนะครับแนะนำให้ซื้อแบบตัวที่มีภาษาไทยที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนั้นทั้งตัวเครื่องและตัวแผ่นเลยสำหรับวันนี้พี่โค้ชตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า